โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม โอเคทุกคนก่อนเริ่มคลิปผมขอแจ้งอะไรนิดหน่อยนะครับก็คือตอนนี้ช่องหลักผมเนี่ยมันโดนแบนไปสองครั้งก็เนี่ยผมเพิ่งกลับมาก็คือถ้าโดนอีกครั้งหนึ่งช่องจะปลิวถาวรเลยอ่ะตอนนี้ผมก็เลยถือโอกาสขอฝากช่องสองด้วยนะช่องสำรองนะเป็นนนเน่ เอ็กซ์ ทู นะฮะ ก็ฝากมาตามกันหน่อยเพราะว่าถ้าช่องหลักเป็นอะไรอีกเงี้ยผมแบบอาจจะไม่สามารถมาบอกได้มันอาจจะไปเลยอะไรเงี้ยก็ถือว่ามาบอกไว้ก่อนก็จะ search ไปเลยก็ได้หรือว่าจะกดตรง collab ด้านล่างก็ได้นะผมจะใส่ collab ไว้ใต้คลิปนะฮะแล้วก็ช่วงที่ผมโดนแบนไปก็ช่องสำรองผมก็มีแบบแวบไปลงคลิปบ้างนะก็เข้ามาดูได้นะคนช่วงนี้ก็ผมอาจจะสลับสลับลงสองช่องเลยก็ขอบคุณมากทุกคนขอให้ดูคลิปให้สนุกวันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน HoN Reborn นะกับชิโร่ Monkey King ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะลิงลิงในห้องนี้นะเซิร์ฟนี้นะ
Midas is missing from the top river.
พอรู้สึกว่าบางอย่างมันแบบ
ติ๊กตีให้หน่อยแม่งไม่
Swiftblade killed.
ช้าลงนิดหน่อยอ่ะเออผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามือไหม
ตีสัก
กลัว combo ไฮ แต่หลักๆเลยคือกูไม่ชอบโมเดลไอ้ลิงล่างเนี่ย โมเดลเก่าก็ดีอยู่แล้วทำไมวะมันต้องเปลี่ยนด้วยวะ มานับไปล่างอะ
เพจตายนะ
งั้นมันอาจจะร็อก สักเลนหนึ่ง
Rampage, killed, Witch Slayer. Swiftblade, killed, Nighthound.
โอเคแต่ว่ายัง combo ได้อยู่โอเคโอเครู้มือแล้วรู้มือแล้ว นี่มันลื่นแล้วปะ เดี๋ยวนี้มันลื่นแล้วใช่ไหมไม่ไม่มีปัญหาแล้วปะ
อย่าอย่าพูดดิอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
โอเคโอเคโอเค
ลื่น
ลื่น
ลื่นลื่น
ลื่นแบบกูเดินเดินอยู่ตัวกูลื่นนะแบบไหลอะ เนี่ยตอนขี่เข้าป้อมเนี่ยมันอันนี้ยากนะทุกคน มาดักขึ้นบนนะ
Midas is missing from the top river.
รุนจริงเว้ยบอกยังไงว่ารุนจริงอะ
Midas spotted in the Hellborn top jungle.
นั่นแหละ มาดับไปแล้วเฮด
Swiftblade killed, Rampage. Midas killed, Witch Slayer.
เข้าป้อมอ่ะยังไปแก๊งอะไรไม่ได้มาก
มันเอาโอเคสุดเลยเหรอ
Chrono, Voodoo Jester is missing from the Legion bot jungle.
ไอ้เหี้ยมันคอมติดหินโดนหิน
Monkey King killed, Midas.
เข้าสองเข้าสอง
Witch Slayer killed, Nighthound.
สวย
Nighthound, Midas is missing from the Legion top lane.
ทีหนึ่งเพื่อน
Monkey
สวยแต่กูไม่น่ารอด
killed.
ไอ้เหี้ยมันก็ดูคลิกยากๆอยู่นะมันดูอะไรขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยตอนแบบเมาส์เราไปชี้ตัวน่ะเรียบร้อยเรียบร้อยเซิร์ฟดีแล้วเซิร์ฟดีแล้ว
ธรรมเนียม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 
โอเคโอเคอยู่บน
ตาย
ทีมตายก่อนปะนะ
โอ้ถอยไม่ถอย
โอ้โหเฮียโอ้อันนี้มาอีกเออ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 
มาหมดเลย
เอ้ย ไอ้โต๊ะถอยถอยยาวแบบยาวเลยอะ
มากันให้หมด
Monkey.
เกือบกูเกือบดีกูยังรีเฟกไว้รุ่นอยู่ เนี่ยไอ้เหี้ยมันกดโดดโดนหินเว้ย
Kronos is missing from the Legion bot jungle.
ปุ่มมันใหญ่
Monkey King bottled haste.
ไอ้ปุ่มมันใหญ่มันแบบพอเวลาเราเมาส์ไปชี้ตัวอะไรแล้วมันแบบมันเลือกเป้าหมายนั้นก่อนเสมอวะ กำลังไปข้างบน อ่ามันถอยแล้วเหรอ
Monkey King killed. Rampage. Monkey King activated haste.
ใครมา
Monkey King killed.
อ่าไม่มา
Night Hound. Your tower is taking damage.
ขออีกสักพักแล้วคนขอให้ผมเข้ามือก่อน ตอนจะโดดไอ้โดดไอ้ที่แบบคอมโบใช้หินมันต้องเล็งดีๆ
มันจะมาเคลียร์คลิป
รอมันเคลียร์คลิปก่อน
Monkey King killed. Rampage.
ที่นี่เยอะ
Midas killed. Behemoth.
กูโดดรูปปั้นได้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้เหรอเฮ้ยได้อีเหี้ย ถ้ากูลองกดเล่นๆใจเย็นนั่นตายเลยเหี้ย โอ้ทีเดียว
โอ้ไม่ตานนะ
เออเพื่อนหน้าตัน
Killed. Behemoth. Witch Slayer killed. Kronos. Swift
เฮ้ยเพื่อนเห็นไหมเพื่อน
killed. Night Hound.
เออสัตว์
Monkey King killed. Legion Jester.
นะ
Monkey King killed. Rampage.
อ๋อ วาร์ปลงไม่ขัดขัดวาร์ปนี่หว่า
ขอบ เฮ้ยกูติดสโมกไอ้เหี้ย เอ้าแม่งทันมั้ยเนี่ย
ไม่ถอยหรอก
เฮ้ยทีเดียวเองอะ
Nighthound killed. Witch Slayer. Behemoth killed.
โดนโอเคโอเค
Kronos. Your tower
ไม่มีอะไรแล้ว
damage.
<laughs> ได้ฮาวตีคิมอยู่เลย หนึ่งสโมกอีก
Killed. Behemoth.
บันไลแล้วตายฮาซื้อของแล้ว
Behemoth killed. Midas.
สองชิ้น เสียงอะไรวะไอ้อื้ออื้ออื้อเลยเนี่ย
ฟองเกิด
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยตรงกลางมันจะมีเรื่องเปล่าวะ กลางมีเปล่าไม่รู้แต่ล่างมีแล้วกำลังวาร์ป
Monkey King activated haste. Kronos killed Behemoth.
โอ้โห
แม่งแอบอยู่ในป่ารอดักกูอยู่ ไม่ไปเลนอื่น
น้องมันโดดได้อะเมื่อกี้ได้คอมอีกที นอนเลยนะ
รออยู่ในป่าดักเลนอื่นไม่ไปเลนอื่นกัน คือไม่ไม่ฟาร์มกันละมานั่งรอดักเลนกัน
วูดูหน้าเอา แม่งมีเพื่อนเพียบ
You've destroyed an enemy tower.
กูก็ไม่อยู่เลนแล้วเหมือนกัน
แย่แล้ว
Killed.
โอ้กูจะได้ชิ้นอีกชิ้นทาฟ้าแล้ว แม่งครอบ
Kronos killed. Swiftblade.
เฮ้ยมันเทมันเทเฮียกูต้องหลบก่อน
Monkey King killed. Nighthound.
หรือเกิด
มันซื้ออะมันซื้อ
หรือเกิดไหนเฮา
ไม่เอา
Almost there. Monkey King bottled illusion.
ว่าน่ะโอ้ยเชี่ยไม่กดโดนบีได้ไงวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Behemoth killed. Night Barrier.
ขวา เฮ้ยเอ้ยมันมาเดียวรุดเดียวรุดเดียว
Illusion. Rampage killed. Witch Slayer. Midas killed. Behemoth.
อ้าวไอ้เหี้ยไม่เจอ
ไอ้ตัวเดินมึนไปอย่างนั้นมันก็
วิ่งไปไหนวะ
<laughs> มันก็เดินหนีมาดิ มัน
Monkey King killed. Rampage.
แตกสามอ่ะก็แตกสี่หรือสามทุ่มเดี๋ยวค่อยไป
ยังวิ่งโคตรไวเลยไอ้นั่น
เคลียร์ทีเดียว
โอ้ยโดนตัน
Midas killed.
อ้าวตายตาย
Swiftblade. Your tower is taking damage.
สกิลมันเยอะ
เหี้ยเบื่อว่ะกดเหี้ยอะไรไม่ค่อยจะติด
<laughs>
Your tower is taking damage.
เฮ้ยมันแค่หวาน อืมพอ
Kronos killed. Witch Slayer. Swiftblade killed. Rampage.
ไปช้านิดนึงเพื่อนเราตายไปแล้ว
เออ
นิดนึงจริงๆไม่เป็นไร เขาเรียกเอ้ยใครเหลือเหลือหนึ่ง
ไม่ดัดไม่ดัด
ไอ้แค่ต้องออกรถคูดาวเผลอ ออกรถคูดาวเล็กมาแล้วก็ทำให้คูดาวมันรีเซ็ต พอพอที่จะ หลุดทัน
เอาอีกแล้วกูไม่มีวาร์ปเลยแหละ
Killed. Midas.
โซแท็บเล็กอะเคโลเคโทสโซแท็บเล็ก
Voodoo Jester killed. Vindicator.
เคกูไปสุดอ่ะ
You've destroyed.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่หลังป้อมหมดเลย
Midas killed. Swiftblade.
โห บนเยอะนะ
Nighthound killed. Behemoth.
เอาล่างเลย ไอ้เหี้ย แม่งมากองรวมกันที่บนเลนบนสองสามตัวสองตัว
ล่างสาม
แครี่ ล่างล่างมันอยู่แค่สามตัว แครี่มันไม่อยู่
มันมีคนเล่นกับกูอ่ะ
นั่นไงนั่นไง
เออ เอ้าไอ้เหี้ยมันมันโดดเป็นไงนะ
โดดอะไรอ่ะ มัน โดดอะไรอ่ะ
Your tower is taking damage.
เออ แล้วไปกดโดนรูปปั้นอ่ะ
โหลดโดนรูปปั้นกูเมื่อกี้
Kronos killed.
ไอ้เหี้ยกูอย่างชอบ
Vindicator. Midas killed. Witch Slayer. Your tower has been destroyed.
มีทำเหี้ยอะไรวะลูกปั้น
Monkey King killed. Midas.
กูโดนสาบอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่ตายนนนน
เออเออเออ
โอ้ไอ้เหี้ยวอร์ดเหี้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ยโอ้
กูรู้ว่าจะตายเหี้ยก็จะโดดแรก
มามา มาเร็วมา
โอ้ยเหี้ยน้องเมนต้า ที่นั่นมันโดดได้เพื่อนเอาไอ้ที่นี่ดีกว่า
Monkey King activated regeneration.
แล้ววิทย์รออะไรเฮ้ยวิทย์น้อง
Vindicate
โอ้ยโอ้ยกู
killed
สวย
Voodoo Jester. Monkey King killed Kronos.
ที่โดนคนน้องตีติดสกิลสามไม่เพจวิ่งนี่ อ่ามันถอยไปแล้ว
Rampage killed Witch Slayer. Monkey King killed Midas.
มีทาฟ้าเริ่มมัน แต่ยังโดดมั่วอยู่ เออ
มาไม่เอามา
ตัวอะไร
มามามา อยากมาฆ่าคุณนักมา รออยู่มา
Monkey King bottled invisibility.
คนน้อยน่าจะมีครอบแล้ว
Monkey King activated invisibility.
กูดูมีหวาดฟ้าไอ้เหี้ย
Monkey King killed Voodoo Jester.
โคโคมีครอบนะ ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่อยู่กับกูเปล่า
เมื่อกี้มันฟาร์มป่าอยู่อะ
Witch Slayer killed Night Hound.
อืม กดแมนต้าไปแล้วโค
ไกลนะเว้ย
ยังไม่ครอบนะ
มีผักอยู่อะแต่ช่วยไม่ได้มาก ผักเล็กเอง
แต่โคไม่อยู่แล้วโคไปนู่นแล้ว รอดูกลาง อ้าวแล้วมันใบ้ไหม
แล้วใบทำไมแล้วแล้วใบทำไมแล้ว
เอ้ยโดนตัน โอ้ยตายแล้ว
อ้าว
Midas killed Vindicator.
เคโกสองไม่ทัน
Swiftblade killed
โอ้สองสองมันเด้งจังวะไอ้คนน้อย
Rampage.
มันอยู่มันวิ่งเข้าป่าไป
นน
รู้แล้วรู้แล้ว
แค่กู
อืมถ้าเพื่อน ทัน
Your tower has been destroyed.
โอ้ยไอ้เหี้ยขนุนเด้งกู
Swiftblade killed. Rampage. Your tower is taking damage.
กูรอแค่คนทันนะไม่แค่ไอ้เหี้ย
วิ่งไปแล้ว วิ่งนึกว่าไอ้ลำเพจมาล็อกเราลำเพจรถนน
เพิ่งฟาร์มไป
แม่งกูรีเฟรชรีบไปรีบไปไหน แม่งไม่ได้ล็อกเราแต่แรกแม่งไปล็อกนน
เฮ้ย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 
Almost there. Heading back.
วิทกับวินเดียต้องไว
Vigilant killed.
ไว
Midas.
ต้องอันติ
ในฮาวหลังในฮาวหลังในฮาวหลัง
Killed. Voodoo Jester.
ซื้อเกิด ไม่ใช่ดิไม่แค่กดหายเฉย
โอเคเข้ามาโดนกู
โอ้ โอ้เชี่ยละเอาแต่แม่งไม่นี่ ไม่ไปกดโดนคลิปอีกอะเป้าเล็งแม่งเชี่ยจัด
เฮ้ยสไลด์โดนมาแล้วนี่ไงกูว่าสไลด์โดนอะไร
Killed. Night Tower. You've destroyed an enemy tower.
I'm on my way.
เฮ้ยเฮ้ยกด บี เค บี วิ่งมาเลยสัตว์
เฮียใครจะอยู่ก็อยู่ กด บี เค บี วิ่งอ่ะงั้น
ยังบูดูอ่ะ
Almost there. Heading back.
มันปักหวานแล้วบนดอยอ่ะ
Back at base.
กดยังล่างหมดแล้ว ไม่น่าตายวะพิม เอาไปทุบป้อม
ใช่ใช่มันจะถูกป้อมอยู่แล้ว
กูน่าจะทุบคน
ไม่ไม่จะมีคนมาหาแบบนี้เนี่ย
อ้าวเหี้ยมันดันออกไปไหนวะอ๋อมันอยู่นู่น อยู่ในป่า
ผมมา
Monkey King killed Voodoo Jester. Witch killed Kronos. Monkey King killed Midas.
มันก็มันอยู่นะ แต่ต้องตอนคลิกเนี่ยต้องระวังไงอ่ะ ตอนโดน
You've destroyed an enemy tower. You've destroyed an enemy structure. You've destroyed an enemy structure.
I'm on my way.
I'm on my way โคมีข้อยังวะ
โอ้ยเหี้ย ขอสมุดได้ไหม
โอเคเอาคองไปคองไปกูลองดูนี่ได้อะไรมา เหม็นกดแล้วเหม็นมีอะไรเลย
กดไปช่องปกติก็ได้โทร ไป
เฮ้ย
You've
ช่อง
แต่เกาะอะไรวะมันคือเกาะ
destroyed an enemy tower.
อะไรอะ
เกาะของสายนี่ ของสายยืนรับเอาไปใช้เถอะ
เกาะท้อนเกาะท้อน
มันสะท้อนได้
โอเค ถ้าเดี๋ยวกูมันให้คนอื่นได้ปะ
ให้ได้แต่มันไม่ได้ไม่ได้สะท้อนแบบเกาะสะท้อนนะมันสะท้อนเป็นเวท
ไม่ได้ สะท้อนเวทเหมือนอาวี
เดี๋ยวไว้ให้คนอื่นเพราะว่าเดี๋ยวกูต้องออกของอื่นบนเล่นละ
เอาให้เราก็ได้เอาแตก
เออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
Monkey King killed Voodoo Jester.
มาเดี๋ยวตัดนะฮะเอาไปไหนวะ
กดซื้อเกิดนะให้เฮา
โอ้ยครอบ
Killed Vindicated. Killed.
สวยโอเค
Swiftblade killed Rampage.
เอ้า
Monkey
นี่มึงจะไปไหนเฮ้ยมาดาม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 บิงนี่
Nightmare.
โดดไปละคีย์บนคีย์บน
มันครอบให้กูอันตีเพื่อนมันเมื่อกี้โคตรชอบ
เออ
You've destroyed an enemy tower.
เฮ้ยแต่มันก็สะท้อนไอ้นี่อยู่แล้วเนี่ยมันเป็นพาสซีฟสะท้อนอะ
Killed Midas.
กู
You've destroyed an enemy tower.
แต่กูมีไข่นะ ถ้าโคนอนมันโดดมาเอาบ่อย
เออเคมีของ
You've destroyed an enemy structure.
ไม่หรอกไม่กล้า เข้าหรอก
Destroyed an enemy structure.
น่าจะปล่อย
บนบนบน ไอ้ป้อมนี้กูอยากกูอยากใส่นะแต่กูเพิ่งนึกนึกออกป้อมแม่งแรง
ใจเย็นเบาได้เบาก่อน
อย่าอย่าอย่า
เบาได้เบา ไม่อยากออกรถคูดาวเลยว่ะรถคูดาวเล็กมาเล่นแล้วไปมอดน่าจะ work ตัวมันต้องการลด cooldown แค่ชิ้นเดียว
หัว item แป๊บนึง อยู่ไหนวะ โอเคกูเข้าไปแล้ว
ช่วยเคได้ปะ ไม่น่าได้อะเคโดนลุมแล้วน่ะ
มันลึกไปวะเค มันลุมตีแล้วนะนั่นกูว่าแล้ว
ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
คิมคิมเอานี่ไปเอาเอากรอบไปเอากรอบไป
กูโดนกูโดนขโมยตัวว่ะ
เคไม่มีนี่นี่หว่าเกนจูโร่กูถึงว่าทำไมโดนง่ายจัง
You've destroyed an enemy tower.
ไม่ใช่เกนจูโร่เอ้ยแยกล่าง
จะได้แล้วมันเหลือนิดเดียวมัน เหลือร้อยเดียว
เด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 เนชั่น
Witch Slayer killed.
สวย
Midas. Witch Slayer killed. Kronos.
ป้อมป้อม
เฮ้ยเมื่อกี้ไอวิทย์มันยิงสอง
Destroyed an enemy structure.
ทะลุไปโดนนั้นด้วย
Destroyed an enemy structure. Killed.
มึงหลายทีแล้วลำเพจ แก๊งกู
You've destroyed an
อ่ะโอเคทุกคนเกมนี้ Monkey King HoN Reborn ก็คงประมาณนี้นะก็หลักๆ
Destroyed an enemy.
แต่ผมเล่นก็ ถามว่ามันไหมมันแหละแต่ว่ามันเนี่ยเรื่องการโดดเนี่ยมันมีแบบเนี่ย target มันเยอะมากการที่เราจะกดโดดเนี่ยถ้าแบบมันยืนทับหินเราหรือว่าเนี่ยศพเพื่อนที่มันเป็นรูปปั้นอ่ะแม่งโดดมั่วหมดเลยเว้ย อ่ะก็มานี่ฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่พลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็มานี้ไปแล้วบายครับผม
ว่ะ